เอาขึ้นมา200 300 ก็มีใครซื้อ
กันพ้องน้องพี่ชาวคริปโตเนียนที่รักทุกท่านครับ
ก็เลยกลายว่าขาย100ก็ได้30,000
ที่มาเอาอาหารให้ทานหน่อยหนึ่งครับ
พอขายได้แบบนี้เราก็ยัง
ที่ภูตะลึงคาเฟ่นี่แหละครับ
ขายจนมันจะได้ใช้หนี้ธนาคารเนี่ยพี่
นะครับ
แล้วก็เอาไปที่
ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับคริปโตแต่ละครั้งแต่ละวันนี่นะครับหัวใจมันพองโตครับพี่น้องครับ
ที่ปลูกบ้าน ออกมาจาก เอาเป็น แล้วก็ที่ดินที่
นะครับด้วย
ยังไม่ทำอะไรอ่ะจำนอง
องค์ประกอบหลายๆอย่างยิ่งพวกเราอยู่ด้วยกันหลายวันมีการศึกษาเพิ่มเติมแต่ละวันนี่ก็ยิ่ง
ขายออกมาหมดเลย แล้วก็ได้ใช้ชีวิตแบบ โอ้แบบนี้เลยอ่ะ ใช่ทั่วประเทศอ่ะเพราะมีสมาชิกทั่วประเทศไง
เกิดความมั่นใจเข้าไปกันใหญ่ครับแล้วก็สถานการณ์มันก็เอื้ออำนวยพวกเรา
ได้ใช้เหรียญเอาไป เที่ยวไปกินอยู่ตามร้านอาหารตามโรงแรมที่เขาเรียกตาม
มากขึ้นนะครับ ทั้งโลกด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย
ใช่ก็เลยแบบนี้แหละ
เรามาพูดถึงประเทศไทยก็ณเวลานี้
ใช่มันเป็นสังคมแล้วเวลาไปนะไปร้านอาหารร้านตรงเนี้ย
คนในประเทศนี้กำลังพูดถึงกระเป๋าเงินดิจิตอลกำลังพูดถึงบล็อกเชนกันนะครับ
ไป คาเฟ่ปกติเองใช้เงินสดเนี่ย ก็จะมีแต่ลูกน้องมาแต่พอเราใช้เหรียญอ่ะเขาก็อยากเห็นกันมา
ก็ยิ่งขอกหูทุกวันนะครับจาก
ไปเจ้าของโรงแรมเจ้าของร้านอาหารมาทักทายกันเป็นสังคม
นโยบายทางพรรคการเมืองที่ต้องการ ฟื้นฟูเศรษฐกิจ
เรียกว่าเป็นสังคมไรเงินสดแต่เป็นไรน้ำใจก็
ของประเทศนี้นะครับทางอื่นไม่มีโอกาส
ถ้าต้อง
จะสำเร็จนอกจากจะกระจายกระเป๋าดิจิตอล
แล้วคราวนี้ ในกลุ่มนั่นเนี่ยตอนนี้
มีทั้งหมด
คุณนภาได้เริ่มดึงเขาเข้ามา
54 ล้าน คนนะครับที่จะต้องถือกระเป๋าดิจิตอลโอ้โห
เริ่มดึงค่ะดึง อย่างเจ้าของ
ผมเห็นตัวเลขแล้วผม ยิ้ม
เจ้าของปั๊มปตทพวก
แก้มบานเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับ
แต่เมื่อวานนี้ก็ไปหานี่แหละมาจากนัชชานี่แหละ
เพราะว่า อายุ 16 ปีขึ้นไป
แล้วก็
จะต้องมีกระเป๋าเงินดิจิตอลแล้วนะครับ
น้อง ที่อยู่ทายบุรีรัมย์เนี่ยก็มาจากอาหารเสริมเขาก็มี
ผ่านมาทางบล็อกเชนนี่นะครับก็ทำให้เราเนี่ยเป็นตลาด
เริ่มดึง
อันงดงามเลยทีเดียวจำนวนบุคคลก็ 54 ล้านขึ้นนะครับโอ้โห
เข้ามาแต่ว่า เขาก็เคือง เอ๊ะทำไมไปทั่ว
เราก็เลยมองว่าถ้า
แต่เราก็
54 ล้านเนี่ย
คือเอ๊ะทำไมอยู่ตรงนี้แล้วโดยเฉพาะเจ้าของบริษัท
เป็นคนไทย ที่มา
เจ้าของแพลตฟอร์มอ่ะคือผู้นำ
อยู่ใน อูตอนของเราทั้งหมดเนี่ย
ก็แล้วเราก็เพิ่งประกาศตัวเป็นของ
อะไรจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าเขา
สามีผู้นำโคราช
สามารถที่จะใช้จ่ายได้แล้วตั้งแต่อายุ 16 เนี่ยนะครับ
เนี่ยจริงๆ ที่เป็นพันเลยนะที่โคราช ที่โคราชเพราะว่า
ก็จะส่งผลให้อูตอนเนี่ยเป็น
มันแตกตัวออกไปเพราะว่า คือตอนที่เราตั้ง
เมืองหลวงอย่างแท้จริงในประเทศไทยนั่นเองครับนะครับฉะนั้นโอกาสเปิดแล้วพี่น้องนะกว้างด้วยนะ
ก็อ๋อมันจะไปทำมัน งี้ จนเองโกยอิ่มแบบนี้แล้ว ก็มาว่าโอ้มันแม่นมันใช่
ก็รอวันเวลานะครับรอวันเวลาที่จะ
มันแม่นมันใช่ ก็
ประกาศกันเป็นทางการอีกรอบหนึ่งหลังจากวันที่
พากันสนุกนะ happy ใช่ไหมใช่ยัง
14 พฤษภาเป็นต้นไปนะครับ
เราเทิร์นแล้วก็เทิร์น
ทุกคนก็จะได้
ใช่
เห็นแสงสว่างแล้วนะครับเพราะเรื่องราวที่
ไหนไปเนี่ยเด็กเนี่ยมันจะยูเทิร์น
เราได้นำเสนอเนี่ยมัน
เขาโอ้
ถ้า
ไปเทิร์นครับเทิร์นกลับ
คนไม่เข้าใจเรื่องกระเป๋าดิจิตอลไม่เข้าใจบล็อกเชนไม่เข้าใจ
เทิร์นกลับมาใช่ใช่
ไม่เจอเนี่ย
คริปโตเคอเรนซีก็ยังจะมึนยังจะมองไม่ออก
อันนี้ไปโชคชัย
โชคชัยหรือจะไป
เราจะเป็นคนที่คอยไปเปิด
ไปนู่นจากท่าช้างจักราช
ไม่ไปท่าช้างจักราช
นะครับ เปิดเม
ใกล้กว่า
ใกล้กว่า
ื่อตอนเนี้ยทางภาครัฐเคาะประตูแล้วเขาต้องเปิดบ้านแล้วครับนะพอเขาเปิดบ้านเรายัดข้อมูลเราใส่ทันทีครับพี่น้องครับนะครับ
ใกล้กว่า โอ้สละเออออก ไม่ต้องโค้งมานี่ ไปโรงเรียนบุญ
อ๋อ
มันก็จะส่งผลให้พวกเรานี่ทำธุรกิจ
ตลาดนัด
เครือข่ายคริปโตเคอเรนซีได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับนะครับ ฉะนั้น ด้วยความมั่นใจในอนาคตนี่
เราลืมบอก
เออ
กฎหมายต่างๆจะถูก
ไม่คิดว่าจะมาที่นี่เนี่ยเลยพา
ปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนครับโดยเฉพาะคริปโตเคอเรนซี
นี่โค้ง
ไปพอไปถึงนางรองแล้วก็วนกลับมา
ที่ กำลังจะ เบ่งบานในประเทศไทยเรานะครับโอ้โหแค่เหลือเดือนกว่าๆเองครับพี่น้องครับความเบ่งบานก็จะชุ่มฉ่ำไปทั่วทุกภูมิภาคแล้วนะครับก็คงจะใช้เวลาอยู่
เราไปอุบล
4-5 เดือนในการเคลื่อนกระเป๋าเนี่ยนะก็เป็นจังหวะเราอีกนะพี่น้องครับนะ
เราไม่ได้ไปบุรีรัมย์
เราก็ยังเดินหน้าต่ออย่างวันนี้
เราที่จะไปหาท่านประหยัดด้วยไง
ครับ
ก็ยังมีการจัดประชุมตามจุดตางๆ
เออนึกจะไม่ไปหาประห่ยัดเนี่ย
OPP หรือว่า
เราได้ไปแล้ว
แต่
ออฟไลน์นะครับก็จะ
เราก็ไปต้องไปหา
ไม่ประหยัดพร้อมหรือยังรับสายหรือเปล่ามี
เกิดขึ้นมาพวกเรา ต้องดำเนินการกันไป
ยังไม่ได้รับ
อะไรคืบหน้าไหมถ้าไปนั่งคุยกันเฉยๆมันก็ไม่ต้องไป
ตามรูปแบบ ที่พวกเราถนัดก่อนนะครับส่วนออนไลน์ก็
ไปยิ้มใส่กันเฉยๆจะไปทำไม
ก็ได้รับ
ประชุมกันแบบนี้แหละทุกวันครับนะ
สารเหมือนกันแล้ว
เขา
มารวมตัวกันฟังแล้วก็แสดง
ก็เป็นสมาชิกแล้วเขาก็นั่นแล้ว
วิสัยทัศน์ แสดง ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เราได้
กลับรถไปทางนี้ดีกว่าอุบลทางนี้ใกล้ถ้าไปบุรีรัมย์ไปให้
ประมวล ในการรับฟังมาแล้วก็ลงภาคปฏิบัติมาก็นำมาเล่า
ไปหัวทะเล ไปอุบลต้องไป
เป็นประสบการณ์หรือว่าแชร์ประสบการณ์ออกมาอีกทีหนึ่งนั่นเองครับนะครับ
ไอ้โชคชัย
ครับพี่น้องครับ วันนี้ทาง Bitkub เองก็รู้สึกว่าจะตื่นตัวกันยกใหญ่เหมือนกันนะครับนะเห็นได้
ตัวเรื่องนะ
ไปมอบรางวัลสถานที่ต่างๆแล้วก็รับรางวัล จาก หลายๆหน่วยงานนะครับเริ่มจะ มองเห็นความสำคัญกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็โอ้โหถือว่าดีมากๆเลยนะครับมันเป็นในช่วงจังหวะที่ พวกเรามาจับเทรนธุรกิจพอดีครับ หลายคนก็สงสัยว่าวันนี้เรา แยกแยะยังไงระหว่างนะครับแยกแยะระหว่างพวกคอยหรือพวกโทเค็นเนี่ยนะครับ ก็จะมี
เขาโทรไลน์ไป
รายการบอกเล่ากันอยู่พอสมควรนะครับนะพี่น้องครับ นะครับหลายคนต้อง ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะ เกี่ยวกับ เหรียญคริปโตเนี่ยนะ ระหว่าง coin กับโทเค็นเนี่ยหลายคนต้องพยายามทำความเข้าใจให้มันชัดเจนชัดแจ้งครับ coin กับโทเค็นมันต่างกันอย่างไรครับนะ มันก็เป็นดิจิตอลทั้งคู่แหละครับนะครับแต่ความต่างมันเนี่ย มันจะต่างกันโดยฟ้ากับเหวก็ตรงที่ว่า coin นี่
บล็อกเชน
อาจจะสร้างสำเร็จกว่าจะทำสำเร็จเนี่ยมันใช้เวลานานครับนะเพราะมันจะต้องสร้างอะไรครับสร้างบล็อกเชนสร้างสะพานสร้างถนนของตัวเองเนี่ย ให้เรียบร้อยเสียก่อนนะครับนะเนี่ยมันจะเป็นหลักใหญ่ๆ นะส่วนใน โทเค็นเนี่ยไม่จำเป็นต้องสร้างครับเมื่อคุณสร้างเสร็จฉันขอไปเช่าใช้ได้ไหม
ไปไม่มีอะไรคืบหน้าก็ไม่ต้องไปก็ได้ประหยัด เขารู้เรื่องหมดแล้วเขาสมัครแล้ว
เห็นไหมครับเนี่ยก็คือไปหาเช่า
ลงไปไม่รู้กี่ร้อยเหรียญแล้ว
พอเช่าแล้ว
ก็คือจะไปคุยในกลุ่ม
ถ้าเขานัดคนไว้ให้เราไปนะ
บางครั้งก็ เช่า 2-3 เดือน
นั่นแหละคือเขา
แต่อันนี้เรา
ครับก็
ที่จะ
ตั้งใจจะ
หนีเลย
ไป
ไปเยี่ยมเขาเฉยๆมันก็ไม่
ก็มีเพราะว่าไม่อยากเช่าต่อแล้วหมดไม่มีเดินหน้าไม่ได้อะไรพวกเนี้ย
แล้วจะไป แล้วให้นัดคนไว้นัดมีคนมานัดไหมก็มาคุย
หรือบางทีไปหลอกต้มชาวบ้านเขาก็มีแล้วก็อิ่มตัวก็
ป่านนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย
เปิดแนบนี้อย่างเงี้ยครับนะอันตรายครับจากนั้นคำว่าโทเค็นเนี่ยมันก็มี
ไป นะ
เยอะแยะมากมายเลยเรา ก็ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือไม่ดีแต่เราเป็นผู้เลือกเราจะต้อง
เขตแล้ว
มีโจทย์ในการเลือกให้ดีนะครับว่า การที่เราถือเนี่ยควรจะเป็น coin ครับเพราะต้นฉบับเขาเป็น coin ครับ ต้นฉบับเขาเป็น coin ก็มีนี่แหละครับอี บิตคอย Ethereum นะครับเป็นหัวหอก นะ อย่าง
อืม
แม้แต่ของ USDT นี่นะครับเห็นไหมครับนะทั้งที่ว่าเป็น stable coin ที่ ราคาไม่ขึ้นไม่ลงมากมายนิดๆหน่อยๆเนี่ย ก็ยังเป็น coin เลยครับพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้คนที่จะถือครองหรือว่าจะเป็นเหรียญแท้เนี่ยต้องเป็น coin เท่านั้นนะครับ นะความต่างก็ยากตั้งแต่เริ่มต้นครับนะครับ ทีนี้อย่าง coin นี่ครับเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่มีการพัฒนาระบบบล็อกเชนเป็นของเราเองเนี่ย
ก่อนจะไปถึงอุบลเรามีคนตรงไหนบ้าง
ได้แก่ Bitcoin Ethereum
ที่นะพอที่นั่นอย่างพวกไอ้กีพวกอะไรไปมา
DAD บ้างอะไรบ้างมันมีเยอะครับนะ 180 กว่าตัวแล้วตอนนี้ครับ
อะไรพวกนี้ น้องหงอะไรพวกนี้มีไหม
ที่อยู่ใน
กลุ่มพวกนั้น ต้องคิดวางงานที่เราจะไป
DeFiLlama.com นั่นแหละครับนะ เหรียญที่
นั่นไปไม่ใช่วิ่งยาวพรวดเดียวไปอุบล
ถูกสร้างขึ้นมาแบบเฉพาะเจาะจงสำหรับการใช้การแลกเปลี่ยน
มันพอได้งาน ในเส้นทางแล้วก็
ไอ้เจมันอยู่หนองหง
ค้านะครับ หรือบริการ
อยู่หนองไตรมาสแต่ว่ามันก็เข้ามาโคราชแล้วแล้วมันก็
อย่าง พวกเราใช้กันอยู่เนี่ยกำลังพัฒนา
นั่นแหละดู
แอบดูแล้ว
อยู่เนี่ยก็
ว่าในโซนนี้เรามี
นี่แหละ
มันก็รู้
ใคร
Bitcoin Ethereum
ว่าเราจะไปอุบลอยู่
USDT เนี่ยแล้วก็
เราดูว่า
อูตอนนี่แหละครับนะ
เราจะมีกลุ่มไหนที่เราจะ
อูตอนนี่จะเก่งกว่า 3-4 ตัวที่พูดมาเพราะว่าอันนั้น
คุยที่จะลายทางมันที่ไปอ่ะเราจะไปเส้นนี้เราก็ดู
เมื่อ 10ปีที่แล้วพัฒนาการได้
จากไปนางรอง
แค่เป็นเว็บหนึ่งเท่านั้นเองครับนะครับ
หนองจี
ยังไม่ถึงขั้นเว็บ3ครับของเรามันพัฒนามาเว็บ 3 แล้วนะครับ
ลายประโคนชัยนี่มีใครแล้วก็
จะเห็นได้ว่าตอนนี้ Ethereum พยายามจะขึ้นมาเป็น layer
นั่นดู แล้วเราก็จะได้นัดหมายเพื่อได้คุยกัน
2แล้วนะ พยายามจะมีการ พัฒนาขึ้นมาเป็น layer 2ได้เห็น
เป้าหมายมันอุบลแน่นอนอยู่แล้วแหละ
เมื่อเช้าดูในข่าวของสยามบล็อกเชนก็ว่าการพัฒนาครั้งนี้ เพื่อจะให้มันมีโอกาสเป็น เว็บ2เว็บ3ได้เขาก็พยายามพัฒนาต่อนะ แต่ว่าพัฒนาตัวบล็อกเชนไม่ได้ครับต้องพัฒนาอย่างอื่นเข้าไป
รับ
มันจะต่างจากของ อูตอนที่มีการพัฒนาบล็อกเชนล้ำหน้าไปไกลแล้วครับนะครับ เพราะว่าอย่าง Bitcoin Ethereum ไม่สามารถทำ Metaverse ทำ NFT ได้ใช่ไหมครับนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีรองรับตั้งแต่เริ่มต้น นะไม่มีการจะมายัดไส้ใหม่อะไรได้มันไม่มีครับการพัฒนาครั้งนี้เป็นครั้งสำคัญที่สุด เพราะถือว่าเป็นนวัตกรรมอันล้ำเลิศใน อุตสาหกรรมคริปโตเคอเรนซีก็ต้องยกให้กับอูตอนเท่านั้นครับต้องบอกว่ายกให้อูตอนเท่านั้นเป็นเจ้า โลกเลยนะเวลานี้ครับในการพัฒนา เหรียญให้ไปได้ทุก chain ให้ไป ทำได้หลายๆอย่างไม่ต่ำกว่า100 Decentralized Application กำลังก่อกำเนิดเกิดขึ้น ต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่า การพัฒนาการครั้งใหญ่เนี่ยเพื่อเอามา เอาง่ายๆว่าเอามาล้างครับเอามาล้างระบบเก่าเอามา disruption ระบบบล็อกเชนเก่าๆนะครับฉะนั้นเราเห็นว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็น สิ่งที่ดีมากๆสำหรับ ผู้คนนะครับนะโทเค็นนี่เป็นแค่เหรียญเล็กๆครับที่ไม่ได้ พัฒนาบล็อกเชนเป็นของตนเองแต่พร้อม ที่จะ ไปพัฒนาบนบล็อกเชนของคนอื่นนะครับ แบบว่าเอาตัวเองไปแบกถนนแล้วก็จะพัฒนารถให้มันดู สีสันงามตาอะไรพวกนี้เอาไปวิ่งครับนะครับก็จะ เหมือนกับถนนบ้านเรานี่แหละครับจะมีรถน้ำมันรถไฟฟ้ารถ ตั้งแต่มอเตอร์ไซค์ยันรถเบนซ์ยันรถ โรลส์รอยอะไรเงี้ยครับนะก็จะมีรถหลากหลายที่เขาไปวิ่งนะ ก็จะเห็นได้ว่าบางยี่ห้อก็ มาวิ่งอยู่แป๊บๆก็หายไปนะครับนะเพราะว่าตลาดไม่รองรับ
แยกมันตัด
ฉะนั้นวันนี้เราเอง
ไม่ใช่แยกเส้นใหม่
ถือว่าเราเป็นเจ้าของบล็อกเชนเองเป็นเหรียญเองเนี่ย แล้วมาในระบบที่มี network เองเข้าไปด้วยเนี่ยโอ้โหพี่น้องครับไม่มีอีกแล้วครับนะ ไม่มีอีกแล้วฉะนั้นวันนี้การที่จะทำให้มีการพัฒนา การรองรับบุคคลเยอะแยะเนี่ยต้องผ่านทาง นี่แหละครับ network marketing ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย หลายท่านไม่ชอบครับถือเหรียญอย่างเดียวนะครับก็รอ ทุกคนช่วยกันถือครองครับ เวลามันไวมากครับพี่น้องครับ ไวจริงๆครับแป๊บๆเนี่ย จะปีอีกแล้วเนี่ยครับนะฉะนั้นการพัฒนาการครั้งใหม่เนี่ยมันจะต้อง เอาเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ด้วยนะครับมีเวลาแล้วก็มีการทำงาน พร้อมกันทั้งโลกให้มันทันด้วยนะโอ้โหมัน เงื่อนไขที่เราอยากจะให้เหรียญขึ้นไปแซงเขาได้เนี่ย มันจะต้องทำพื้นฐานให้แข็งแรงมากที่สุดก่อนก็คือมี user อยู่ในมือแท้ๆนะครับไม่ใช่ user เทียมนะไม่ได้มีการ สร้าง transaction ปลอมนะครับโดยใช้หุ่นยนต์หรือว่าเครื่อง มืออย่าง AI หรือว่าพวก นี่แหละครับพวกที่เขาใช้ วิธีการ ป้อนข้อมูลแบบที่หลายๆคนเคยไปจ้าง เอาวิวบ้างอะไรมั่งครับนะมันก็จะทำกันอีกรูปแบบหนึ่งฉะนั้นการทำ transaction จะไปจ้างเอาวิวแบบนั้นมันทำไม่ได้ครับนะครับ มันอยู่บนบล็อกเชนยังไม่พอมันต้องมีการตรวจสอบจาก audit จากอะไรต่างๆซึ่ง ผลงานชิ้นโบแดงที่อูตอนทำไว้นี่นะครับถือว่าเป็นการวางมาตรฐานรากฐานเกี่ยวกับ บล็อกเชนเกี่ยวกับ เหรียญอูตอนที่จะเติบโตรองรับได้ดีมากๆเลย ผมเห็นช่องทางเหล่านี้ก็ ชื่นอกชื่นใจนะครับแต่ละวันเพราะว่าเรามานั่งดูบล็อกเชนคนอื่นๆเวลาเข้าไปดูต่างๆขนาดมีแค่ ไส้ในได้ไม่ได้หรูหราอะไรมากมายเลยก็ยังขายกันราคากันโอ้โหครับนะบางตัว2 ปีเองพุ่งไป 2-3 พันบาทแล้ว นะครับ แต่ว่ามันก็วูบขึ้นวูบลงอย่างรวดเร็วเพราะว่ามันมีการ เขาเรียกว่ามีเจ้ามือหรือว่ามีกองทุนต่างๆคอยไปถือแล้วพร้อมสลัด โอกาสที่จะ กลับมามีราคา0 บาทอย่างลูน่าเนี่ยขึ้นไปถึง 4,000 เลยครับนะแล้วก็เหลือกลับมา0 บาทอย่างเงี้ยทุบกันสนั่นหวั่นไหวแบบนี้ครับอันตรายนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มีบุคคลถือหรือว่า user จริงๆในการถือนั่นเองครับนะเพราะว่าไม่มีการถือ จริงๆเนี่ยก็จะมีกองทุนทุบกองทุนเขาเรียกว่าปลา ใหญ่กินปลาเล็กนึกว่าตัวเองใหญ่แล้วยังมีใหญ่เข้ามาทุบอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็เลยกลายเป็นว่า ไม่เหลือซากเลยทีเดียวครับพี่น้องครับฉะนั้นวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับนะมันได้เคลือบคลานเข้ามาในเวลาอันเหมาะสมพวกเราก็เป็นผู้หนึ่งที่ เข้ามาในสนามนี้โดยที่คุณ ตั้งใจอยากเข้ามาหรือไม่ตั้งใจอยากเข้ามาก็แล้วแต่ แต่ท้ายสุดแล้วทุกคนจะต้องเข้าสู่สนามนี้หมดครับสนาม ดิจิตอลนะครับเป็น เรื่องราวที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในอนาคตอันใกล้นี้เราไม่เปลี่ยนโลกจะเปลี่ยนเราเองครับ มีวิธีเดียวครับวันนี้ครับที่อูตรอนครับที่นี่ไม่มีคำว่า หลอกลวงครับมีแต่คำว่าเรียนรู้เรียนทุกวันเรียนยังไงก็ยังเรียนไม่จบครับนะข้อมูลต่างๆก็จะถูกตีแผ่ออกมาซึ่งเราสามารถหาข้อมูลเหล่านี้ได้ หลายช่องทางนะครับนะอย่างทาง Google ก็ดีหรือว่า ทางที่เรา เข้าไปเป็นเพื่อนหรือติดตามกับ บล็อกเชนในประเทศไทยชื่อว่าสยามบล็อกเชนก็ได้ครับท่านก็จะได้ เห็นข้อมูลต่างๆหรือทาง Bitkub หรือเหรียญต่างๆทั่วโลกครับนะก็ จะมีข้อมูลอย่างวันนี้ล่าสุดแล้วเอกวาดอร์นี่ก็ปลดล็อกเลยครับนะถือว่าประสบความสำเร็จเพราะเขาซื้อ เหรียญบิตคอยน์ทุกวันนะครับวันละ1เหรียญตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาแล้วครับนะ ให้เอาเงินรัฐบาลซื้อไว้วันละ1เหรียญตอนที่มัน 500,000 ก็มันอยู่หลายหลายเดือน ตอนนี้มันมา 900,000 เอกวาดอร์ก็กำไรบานนะครับตอนนี้ครับนะ กำไรบานเลยครับตอนนี้เห็นไหมครับแทบจะถึงเข้าไปแล้วเห็นไหม นี่คือความอัจฉริยะของผู้มองขาดมองการไกลว่า บิตคอยน์มาเปลี่ยนแปลงโลกพร้อมกับบล็อกเชนฉะนั้น เมื่อประเทศเราเล็กน้อยนะครับประเทศเราไม่ใหญ่ เราหาวิธียังไงก็ได้เก็บเหรียญบิตคอยน์ไว้เพื่อเป็น เงินคงคลังในอนาคตซึ่งเขามองขาดครับปรากฏว่าซื้อมา 500,000 ตอนนี้มีมูลค่า 970,000 เข้าไปแล้วเห็นไหมครับ มูลค่ามันไปไกลมากเลยแต่ถ้าเอาทองคำมาหนุนครับนะซื้อทองคำมันก็ขึ้นนิดเดียวครับไม่สามารถที่จะ ขยายเพดานนะครับในราคาได้นะโอ้โหนี่ ถ้าเป็นภาครัฐทางบ้านเรา ซื้อไป1 ล้านล้านตอน กู้มาก็คงจะเอามาขายตอนนี้ใช้หนี้ได้โอ้โหสบายเลยครับนะ ใช้หนี้ได้ยังไม่พอครับมีกำไรเหลือเท่าหนึ่งเลย เนี่ยนะมันแค่คลิกนิดเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงประเทศได้แล้วครับนะ กู้มาไม่ใช่น้อยๆนะครับมาซื้อตอนมัน 500,000 พอมันขึ้นมา 970,000 เทขายไปเอาทุนคืนก่อน เอาทุนคืนหมายความว่าเอาทุนเนี่ยไปคืนตรงที่เรากู้ก่อน ครับเราก็เหลือสินทรัพย์เท่ากับเรากู้เลยทีนี้ลอยตัวเลยครับพี่น้องครับนั่นคือความยิ่งใหญ่ของ การบริหาร ระดับประเทศนะครับถ้ามองขาดว่าบิตคอยน์สามารถจะมาเป็น backup แทนทองคำนะครับวันนี้อเมริกาคิดหนัก นะหรืออาจจะเป็นแผนอเมริกาก็ได้ ครับที่ปล่อยให้แบงก์ล้มแล้วก็สร้างความ ไม่น่าเชื่อถือให้กับพวกวงการการเงินก่อนแล้วก็ ให้ทุกคนหันมาเอาบิตคอยน์ไปค้ำครับนะผมว่าอเมริกาอาจจะมีบิตคอยน์อยู่หลายล้านบิตก็เป็นได้ครับเพื่อที่จะเอามาหนุน backup ในอนาคตเขาอาจจะประกาศว่าไม่ใช้ทองคำในการค้ำดอลลาร์ เพราะดอลลาร์ไม่มีอะไรค้ำอยู่แล้วแต่จะใช้บิตคอยน์ค้ำอย่างเงี้ยโอ้โหพี่น้องมัน ประกาศมาสัก10 ล้านบิตอย่างเงี้ยก็ตายแล้วครับพี่น้องครับนะอเมริกา เงินเขาก็จะแข็งแกร่งอย่างยิ่งใหญ่นั่นเองผมก็มั่นใจว่าระดับพวกนี้ สร้างฐานขึ้นมาเขาต้องมีอะไรบางอย่างที่ ส่งสัญญาณเพราะว่าลูกกระจอกที่ออกมาประกาศว่า อีกไม่นานบิตคอยน์จะขึ้น1 ล้านดอลลาร์อีกไม่นานบิตคอยน์จะขึ้น เหรียญละ10 ล้านดอลลาร์มันมีนัยยะสำคัญครับพี่น้องครับนะ ฉะนั้น วันนี้ถือว่าเป็นความโชคดีที่ตลาดด้านนี้มันเปิดกว้างแล้ว มันมีอายุ10 กว่าปีแล้วที่ถูก โลกใบนี้นะครับในการ เข้ามามีบทบาทหรือว่าถูกเล่นงานสารพัดรูปแบบบิตคอยน์เขาก็ยังยืนหยัดอยู่ไม่ว่าตลาด จะพุ่งสูงตลาดจะตกต่ำซบเซายังไงบิตคอยน์ก็ยังคงติดเป็นบิตคอยน์วันยังค่ำนะครับฉะนั้นวันนี้เรามา ร่วมมือร่วมใจกันสร้างอูตรอนนะครับเพื่อจะไปตามล่า อีธีเรียมแล้วบิตคอยน์ วันนั้นจะเป็นวันที่พวกเราสำเร็จพร้อมเพรียงกันพบกันที่ความสำเร็จอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายพลภูตะลึงคาเฟ่นะครับก็ขอทุกท่านนะครับที่